สวัสดีนะครับนักศึกษาเดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ เขาบอกว่าอะไรเอ่ย จงหาเซนทรอยด์ของจุดในพื้นที่ อันนี้มันรูปผสมอีกแล้วนะ เป็นรูป อืม ถ้าแบบนี้เราแบ่งกี่รูปดี เดี๋ยวเราเริ่มกัน เดี๋ยวแบ่งรูปที่หนึ่งก่อน เปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึงอ่ะ ผมแบ่ง อ่า เป็นรูปสี่เหลี่ยมก่อน รูปที่เรา คุ้นเคย รูปหนึ่งอ่า รูปที่สองก็เป็นรูป เสี้ยววงกลมเนาะ รูปนี้ นี่คือตรงนี้นะ รูปสอง แล้วก็รูปสามก็คือตัดไอ้รูปสี่เหลี่ยมตัวนี้ออกไป สิ่งที่เรารู้คือ พื้นที่รวมเนี่ยมันหาจากอะไรครับ เอา เอ หนึ่ง บวก เอ สอง แล้วก็ลบด้วย เอ สาม นะครับผม อ่ะ มาเริ่มที่กระบวนการคิด วิธีการก็เหมือนเดิมเลยนะครับผม เราก็แบ่ง อ่า ออกมาเป็นก่อน อ่า เราเป็นรูปที่เท่าไหร่นะ มันมีรูปที่เท่าไหร่ครับ หนึ่ง สอง สาม หาพื้นที่เหมือนเดิม พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส เอ้ย ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่สี่เหลี่ยมผืนผ้าของรูปที่หนึ่งหายังไงนะครับ กว้างคูณยาว ใช่ไหม กว้างคูณยาว กว้าง ฐานคูณสูงก็ได้ อ่า เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม คูณห้าสิบ อ่า อันที่สองครับผม รูปสอง เสี้ยววงกลม เศษหนึ่งส่วน เอ่อ เศษหนึ่งส่วนสี่สิ ถ้าเป็นเสี้ยว พาย อ่า รัศมีเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ยกกำลังสอง รูปที่สาม อ่า ติดลบนะ ติดลบไปก่อน เพื่อความสบายใจ เดี๋ยวลืม เจ็ดสิบห้า คูณ เจ็ดสิบห้า คราวนี้หาค่า x กับหาค่า y ของแต่ละรูป x y จุดหนึ่ง จุดศูนย์กลางน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ โอ้ ง่ายๆ x เป็น เจ็ดสิบห้า y เป็น ห้าสิบ นะครับผม ไม่ใช่ ห้าสิบ อืม y เป็นเท่าไหร่ ตอบอาจารย์หน่อยสิ อยู่ตรงนี้มันสูง ห้าสิบ y มันต้องครึ่งหนึ่ง y เป็น ยี่สิบห้า อ่า รูปที่สอง ซี จี มันอยู่ตรงนี้แหละ อันนี้เท่าไหร่นะ สี่ อาร์ ส่วนด้วยสามพายเนาะ สี่ อาร์ R เท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วยสามพาย อันนี้ของแกน x แกน y มันต้องยังไงนะ นับจากฐานขึ้นไปก็ต้องเป็น ห้าสิบ บวก สี่ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนด้วยสามพายนะ ตัวนี้ ซี จี ตรงนี้รูปที่สาม x เป็น เจ็ดสิบห้า ส่วนสอง เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า y เป็น ห้าสิบ บวก สามสิบเจ็ดจุดห้า นะ ต่อไปครับผม หา ax ay <laughs> หายังไม่ได้ หายังไม่ได้ กดเครื่องคิดเลขก่อน มากดเครื่องคิดเลขกันก่อน กดเครื่องคิดเลข หนึ่งร้อยห้าสิบ คูณ ห้าสิบ ได้ เจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ นะ จะหนึ่งส่วนสี่พาย r กำลังสองได้ออกมาเป็น หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งจุดสี่หก อ่า คราวนี้ลบเจ็ดสิบห้าคูณลบเจ็ดคูณกับเจ็ดสิบห้าได้ลบห้าหกสองห้า ตัวนี้ สี่ อาร์ สี่คูณหนึ่งร้อยห้าสิบหารด้วยสามพายได้ออกมาเป็น หกสิบสามจุดหกหก ห้าสิบบวก หกสิบสาม ได้ หนึ่งหนึ่งสามจุดหกหก นะ อันนี้ได้ออกมาเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้า อ่า กดเครื่องคิดเลขครับ เจ็ดสิบห้า หนึ่ง เจ็ดพันห้าร้อย คูณ เจ็ดสิบห้า ได้ออกมาเป็น ห้าหกสองห้าศูนย์ศูนย์ อันนี้คูณตัวนี้ได้ออกมาเป็น หนึ่งแปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้คูณนี่ได้ออกมาเป็น หนึ่งหนึ่งสองสี่เก้าหกห้าจุดหนึ่งสี่ ตัวนี้คูณตัวนี้ได้ออกมาเป็น สองศูนย์ศูนย์แปด ห้าสามแปดจุดหนึ่งสี่ ตัวนี้คูณนี่ได้ออกมาเป็น ติดลบนะ ลบสองหนึ่งศูนย์เก้าสามเจ็ดจุดห้า ตัวนี้คูณนี่ได้ออกมาเป็น ลบสี่เก้าสอง หนึ่งแปดเจ็ดจุดห้า อ้าว คราวนี้หาผลรวมนะครับผม กดหาซิกมาก่อน ซิกมา A ได้เท่าไหร่ครับ ได้ออกมาเป็น หนึ่งเก้าห้าสี่หกจุดสี่หก นะ ซิกมา เอ เอ็กซ์ ได้ออกมาเป็น หนึ่งสี่เจ็ดหก หนึ่งสี่เจ็ดหก อะไรเอ่ย ห้าสองเจ็ดจุดหก เนาะ อันนี้ได้ออกมาเป็น หนึ่งเจ็ดศูนย์สามแปดห้าศูนย์จุดหกสี่ เนาะ อ่า คราวนี้หา x bar สูตรคือ ซิกมา เอ เอ็กซ์ ส่วนด้วย ซิกมา A ซิกมา x ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งสี่เจ็ดหกห้าสองเจ็ดจุดหก หารด้วย หนึ่งเก้า ห้าสี่หกจุดสี่หก กดเครื่องคิดเลขแล้ว ติ๊ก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 ได้ เจ็ดสิบห้าจุดห้าสี่ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับผม หา y bar เหมือนกันก็หาจากสูตร ซิกมา เอ วาย ส่วนด้วย ซิกมา A นะครับ ได้ออกมาเป็น เจ็ดศูนย์สามแปดห้าศูนย์จุดหกหก นะครับ หารด้วย หนึ่งเก้าห้าสี่หกจุดสี่หก เอา กดเครื่องคิดเลขได้ออกมาเป็น เป็นเท่าไหร่ครับ แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้น CG ของตัวนี้คือ x เป็น เจ็ดสิบห้าจุดห้าสี่ นะ y เป็น แปดสิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด หน่วยเป็นมิลลิเมตร อ้าว โอเค